สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้นึกอยากจะทานอาหารแซ่บๆ และเพิ่มคอลลาเจนสักหน่อย เลยได้เมนูนี้มาค่ะตำแตงใส่บาทาไก่ค่ะ หรือเรียกอีกชื่อหนึ่งว่าตีนไก่นั่นเองจ้า บาทาไก่นี้มีคอลลาเจนที่ดีต่อผิวของเรานะคะ แต่ก็มีคอเลสเตอรอลสูงเช่นกันค่ะ เพราะฉะนั้นทานแต่พอเหมาะพอดีนะคะ เพื่อไม่ให้เกิดผลเสียต่อสุขภาพในอนาคตนะคะ งั้นเรามาเริ่มลงมือทำกันเลยจ้า ตัดเล็บให้ไก่ก่อนนะคะ เพื่อความสะอาดและความสวยงามค่ะ ต้มน้ำให้เดือด แล้วก็เอาบาทาไก่ใส่ลงไปเลยค่ะ ต้มประมาณ 1 ชั่วโมงค่ะ ทีนี้เราก็มาเริ่มตำแตงกันเลยค่ะ ใส่กระเทียม พริก มะนาว มะเขือเทศลงไปค่ะ ตำให้แหลกพอสมควรนะคะ แล้วก็ใส่แตงกวา ปรุงรสด้วยน้ำปลา น้ำปลาร้า แล้วก็น้ำตาลค่ะ ตำให้เข้ากันนิดหน่อยนะคะ แล้วก็ใส่พระเอกของเราเลยค่ะ บาทาไก่ ตำให้เข้ากันอีกนิดหน่อย แล้วก็ทานได้เลยค่ะ แซ่บนัวอีหลีอีหลอกระดอกระเดือเด้อจ้า